Bismillah, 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 au nom d'Allah.
ที่เปิดง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเอามือของเรานะครับ เราจับชั้นที่ 2 นะครับ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ดึงออกกลางเลยครับ พับเข้าหากันนะครับ แล้วก็มาวางแบบนี้นะครับ อันนี้คือได้แล้วครับ แบบแรก แบบที่ 2 วิธีการก็คือผ่อนนิดนึงนะครับ เข้าไปยังบรรทัดที่ 2 นี่เป็นแบบนี้ เหมาะกับลูกๆหลานๆนะครับ ในการอ่านอัลกุรอานนะครับ ครับ สวยงามมาก แข็งแรงฮะ เพราะมันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ แบบสุดท้ายนะครับ เราก็ดึงให้สุด เหมือนท่าเมื่อกี้อะครับ เอามือของเรามากดที่นี่ นี่ แล้วก็มาไว้ เวลาเราเปิดมันจะเปิดให้ มันสามารถเปิดสุดได้นะครับ แบบนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ
Bismillah, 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 au nom d'Allah. Bismillah, Bismillah, in the name of Allah. Bismillah, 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 au nom d'Allah.